ทำไมนาคต้องเป็นอาหารของครุฑ และนาคที่ครุฑไม่สามารถจับกินเป็นอาหารได้ เรื่องราวต้นกำเนิดว่า เพราะเหตุใดพญาครุฑจึงต้องกินนาคเป็นอาหารนั้น ต้องเท้าความตั้งแต่การถือกำเนิดของครุฑและนาค ซึ่งมีบิดาคนเดียวกัน คือพระกัสยปะเทพบิดร แต่ต่างมารดา โดยมารดาของเหล่านาคทั้งหนึ่งพันตนนั้น คือนางกัทรุ ส่วนมารดาของครุฑชื่อว่านางวินนตา นางวินนตามารดาของพญาครุฑต้องตกเป็นทาสของนางกัทรุมารดาของเหล่านาค ตามคำสาปแช่งของอรุณเทพบุตร ลูกที่เกิดจากไข่ใบแรกของนาง ที่โกรธแค้นมารดา ที่ทำให้คลอดก่อนกำหนด จนร่างกายมีเพียงครึ่งเดียว เมื่อพญาครุฑซึ่งถือกำเนิดจากไข่ใบที่สองเกิดมา จึงต้องเป็นทาสคอยรับใช้ของเหล่านาคตามมารดาไปด้วย ดังนั้นแรกเริ่มเดิมที ครุฑจึงไม่ได้กินนาคเป็นอาหาร เพราะอยู่ในสถานะที่ต้องเป็นทาสรับใช้ของเหล่านาคมาตลอด พญาครุฑต้องการไถ่ตนเองและมารดาให้หลุดพ้นจากการเป็นทาส จึงทำสัญญากับเหล่านาค โดยจะไปชิงน้ำอมฤตมาให้ตามที่เหล่านาคต้องการ โดยน้ำอมฤตที่พญาครุฑจะไปชิงมาให้เหล่านาคนั้น เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ได้ดื่มจะเป็นอมตะ ดังนั้นจึงมีเทวดาและปราการป้องกันอยู่หลายชั้น แต่ด้วยพลังอำนาจและความเฉลียวฉลาดของพญาครุฑ จึงสามารถตีเทวดาจนแตกพ่าย และฝ่าด่านต่างๆไปเอาน้ำอมฤตออกมาได้ ระหว่างทางกลับได้พบกับพระนารายณ์ พระนารายณ์ได้ตรัสสรรเสริญพญาครุฑที่ห้ามใจตนเองไม่ดื่มน้ำอมฤตที่ชิงมาได้ และให้พญาครุฑขอพรได้ตามใจปรารถนา เมื่อได้รับพรแล้ว พญาครุฑก็ได้ทูลตอบพระนารายณ์ว่า จะถวายพรกลับคืนแด่พระนารายณ์หนึ่งข้อ พระนารายณ์จึงตรัสว่า ขอให้พญาครุฑเป็นพาหนะของพระองค์ จากนั้นพญาครุฑได้ทูลลาพระนารายณ์และบินกลับไปพร้อมกับน้ำอมฤต แต่กลับถูกพระอินทร์ที่ไล่ล่าตามมา ขว้างวัชระอาวุธวิเศษคู่กายเข้าใส่ตัว พระยาครุฑจึงได้ต่อสู้กับพระอินทร์ และสามารถเอาชนะพระอินทร์ได้ พระอินทร์เห็นถึงอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑ และได้รู้ว่าพญาครุฑนั้น มีพละกำลังมหาศาล จึงได้ผูกไมตรีกับพญาครุฑ และขอน้ำอมฤตคืน พญาครุฑได้ตอบกลับพระอินทร์ว่าตนเองจำเป็นต้องรักษาคำสัญญา ต้องนำน้ำอมฤตไปให้เหล่านาค เพื่อไถ่ถอนตัวมารดาจากการเป็นทาส แต่ในคำสัญญาไม่ได้บอกไว้ว่า จะต้องให้นาคได้กินน้ำอมฤตนี้ด้วย ดังนั้น เมื่อพระยาครุฑนำน้ำอมฤตไปวางให้เหล่านาคและมารดาของตนเป็นอิสระแล้ว ก็ให้พระอินทร์แอบยกน้ำอมฤตไปเสีย อย่าให้เหล่านาคได้กิน พระอินทร์เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของพญาครุฑ และเห็นดีกับแผนการดังกล่าว จึงได้ให้พรแก่พญาครุฑหนึ่งข้อ ให้พญาครุฑขอได้ตามใจปรารถนา พญาครุฑที่ตอนนี้เป็นอมตะพอได้รับพรจากพระนารายณ์แล้ว ก็ไม่รู้จะขอสิ่งใด แต่ด้วยความเคารพในตัวพระอินทร์ที่โปรดประทานพรให้ จึงได้ขอพรว่า ขอให้ตนกินนาคเป็นอาหารได้ พระอินทร์ก็ได้ให้พรตามที่พญาครุฑปรารถนา และรีบไปแจ้งให้พระนารายณ์ทราบ ซึ่งพระนารายณ์ก็เห็นชอบด้วย จนนาคทั้งหลายต้องหนีพญาครุฑไปอยู่ในมหาสมุทร แต่ในบรรดานาคเหล่านั้น ก็มีพญานาคสำคัญอยู่สองตน ที่พญาครุฑไม่สามารถจับกินเป็นอาหารได้ เนื่องจากเคารพบูชาพระนารายณ์ คือพญาวาสุกรีนาคราช และพญาอนันตนาคราช ซึ่งเป็นบัลลังก์ที่ประทับของพระนารายณ์ในเกษียรสมุทร นี่ก็คือที่มาของการที่นาคต้องเป็นอาหารของครุฑนะครับ ตามความเชื่อของครุฑทางฝั่งฮินดู ซึ่งมีครุฑเพียงตนเดียวในโลก คือพญาเวนไตยหรือพญาสุบรรณลูกของนางวินนตา ส่วนความเชื่อทางฝั่งไทย ซึ่งมีครุฑอยู่หลายตนนั้น ใช่ว่าครุฑจะสามารถจับนาคทุกตนเป็นอาหารได้หมด ยังมีนาคที่ครุฑไม่สามารถจับเป็นอาหารได้ดังนี้ หนึ่ง นาคที่มีชาติกำเนิดสูงกว่าครุฑ ตามความเชื่อของไทยนั้น ครุฑมีอยู่หลายตน ครุฑและนาคมีการถือกำเนิดได้สี่แบบเช่นเดียวกัน โดยเรียงลำดับจากระดับชั้นต่ำสุดไปสูงสุดดังนี้ หนึ่ง เกิดแบบอัณฑชะ คือการถือกำเนิดในฟองไข่ สอง เกิดแบบชลาพุชะ คือถือกำเนิดในครรภ์ สาม เกิดแบบสังเสชะ คือถือกำเนิดในเถ้าไคล และสี่ เกิดแบบโอปปาติกะ คือถือกำเนิดขึ้นมาเอง มีรูปกายใหญ่โตในทันที ซึ่งเป็นการกำเนิดในระดับชั้นสูงสุด โดยครุฑจะสามารถจับนาคที่ถือกำเนิดในระดับชั้นเดียวกันหรือต่ำกว่าได้ แต่จะไม่สามารถจับนาคที่มีชาติกำเนิดสูงกว่าได้ เช่น ครุฑที่มีชาติกำเนิดในระดับที่สองคือแบบชลาพุชะ จะสามารถจับนาคที่กำเนิดแบบที่สองเช่นเดียวกัน และแบบที่หนึ่งคือกำเนิดแบบอัณฑชะซึ่งต่ำกว่าได้ แต่จะไม่สามารถจับนาคในระดับที่สามคือกำเนิดแบบสังเสชะ และระดับที่สี่คือกำเนิดแบบโอปปาติกะได้ ส่วนครุฑที่มีชาติกำเนิดระดับสูงสุดคือแบบโอปปาติกะ จะสามารถจับนาคกินได้ทั้งหมด สอง นาคกำพลอัสดร ซึ่งเป็นนาคเสนาบดี ครุฑทุกตัวเมื่อเห็นนาคเหล่านี้ในที่ใดที่หนึ่งแล้ว ก็ไม่สามารถจะเฉี่ยวเอาไปได้ สาม นาคทัตตรส ซึ่งเป็นนาคราชา ไม่ว่าครุฑตนใด ก็ไม่สามารถจะเฉี่ยวเอาไปได้ สี่ นาคที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรสัตตสีทันดร ครุฑตนใดก็ไม่สามารถจะเฉี่ยวเอานาคเหล่านี้ไปได้ เพราะการที่ครุฑจะจับนาคในทะเลได้นั้น ต้องอาศัยกำลังและความรวดเร็ว เริ่มด้วยการกระพือปีกให้น้ำแหวกเป็นช่อง ให้มองเห็นตัวนาค แล้วรีบจู่โจมขยุ้มตัวนาคบินขึ้นสู่อากาศ แต่น้ำในทะเลสีทันดรนั้น ไม่มีผู้ใดสามารถทำให้หวั่นไหวได้ ห้า พวกนาคที่อาศัยอยู่ตามพื้นดิน นาคจำพวกนี้จะมีโอกาสหาที่หลบซ่อนได้ง่าย ดังนั้น ครุฑจึงไม่สามารถจะเฉี่ยวเอานาคเหล่านี้ไปได้ หก นาคที่อาศัยอยู่ตามภูเขา จะมีที่หลบซ่อนไม่ต่างจากนาคที่อาศัยอยู่ตามพื้นดิน ทำให้ครุฑไม่อาจโฉบเฉี่ยวเอาไปได้ เจ็ด นาคที่อาศัยอยู่ในวิมาน ซึ่งวิมานของนาคอยู่ค่อนข้างลึก ยากต่อการค้นหา และยังถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ที่ครุฑจะไม่บุกรุกเข้าไปในวิมานของนาค ทำให้พญาครุฑไม่สามารถโฉบเฉี่ยวออกไปได้ นี่ก็คือตำนานว่าเหตุใดนาคถึงต้องเป็นอาหารของครุฑ และมีนาคชนิดใดบ้างที่ครุฑไม่สามารถจับกินได้ สุดท้ายนี้ขอฝากคลิปพญาครุฑและพญานาคในคลิปอื่นๆให้ติดตามกันด้วยนะครับ